สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้เจ๊แดงก็อยู่วัดปู่40นำเงินท่านผู้บริจาคเนาะมาให้ปู่เนาะค่ะท่านผู้ชม เจ๊แดงเพิ่งจะมีโอกาสมากับพระหัตถ์ได้ยินว่าปู่สิปลุกเสก เออปลุกเสกปู่ทวดกับพระศรีวลีว่าซั่นพระหัตถ์ส่วนมากเลยมานำเพิ่น คุณทองสุขเขียวสด500 บาทเนาะค่ะคุณอนง 2,000 บาท คุณเกษริน500 บาท คุณ พัชรดาพร เนาะค่ะ พัตรสุดาพรอีหยังนี่ล่ะ500 บาท เป็นเงิน 3,500 ค่ะ แล้วก็คุณสงกรานต์500 บาทรวมเป็นเงิน 4,000 ค่ะ เมื่อนั้นเจ๊แดงก็อ่านถูกอยู่แต่ว่ารวมเงินผิด <laughs> เห็นเงินเขาเล็บเจ๊แดงอยู่ <laughs> ฮ่าติ เงินไปถวายปู่นำกันท่านผู้ชมเดี๋ยวไปเบิ่งปู่ทำพิธีปลุกเสกเหรียญ ปู่ทวดกับพระศรีวลีเนาะค่ะท่านผู้ชม มีชาวบ้านสิมาเปิดดวงกับปู่เอาเทียนดอกไม้มาเบิดบ่นี้ ขอเน็ตเจ๊แดงนำเด้อสันเด้อเพื่อนนี่เด้อ สิมาเปิดดวงนำเพิ่นคือกันล่ะมึงดูละหัวละหัวค่ะท่านผู้ชม ชาวบ้านแถวนี้ล่ะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นสิพากันมาเปิดดวง
ค่ะกระทำเพิ่นมาแต่ใดแต่ใดล่ะซุ่มบ่ใครได้ลงมาพี่
บ่ สิมาร่วมสวด สวดอันเพิ่นสิพาสวดอัน ปลุกเสก ปู่
อันแม่หวังหาจานมาเนี่ย
ค่ะท่านผู้ชม ถวายเงินปู่เนาะค่ะ 4,000 บาทค่ะ โมทนาสาธุกับท่านผู้ชมผู้อยู่ทางบ้านเนาะ ผ่านเจ๊แดงเพิ่นฮู้เบอร์บัญชีเจ๊แดง เคยสั่งครีมนำเพิ่นละส่งมา บ่ได้บอกดอกแต่ว่าเขาเจ้าฮู้เบอร์ที่สั่งครีมนะ นี่บ่เหรียญปู่สิปลุกเสก
นี่แหละเหรียญที่เพิ่นได้ปลุกเสก
อ๋อที่พระหัตถ์เอาไปให้ FC บูชา อ๋อ
เพิ่นจะเอามาเปิดดวงก็จะกะเอาอันนี้ก็
มาเปิดดวงมื้อนี้ล่ะสิเปิดโชคเปิดดวงนำปู่ขอให้ถูกหลายๆ ผู้อยู่ทางบ้านเนี่ย โอ้ยโสขี้ตากันย้อนประหัตถ์แล้วไปลงคลิป ปู่ขีดเส้นใต้ <laughs> เฮ้ยสิเปิดประตูโชคลาภ
สู่ความมั่งคั่งสู่ความสำเร็จ
เนาะ ขอให้สำเร็จ
เขียนไว้ มันยังเงินต้องกาวเอาไผเอามันเลย
มื้อวันที่28ยังสิวงไว้ให้บ่คะปู่
วันที่28ยังสิวง ก็จะทอดถวายกฐินแล้วก็ วงให้กันเลย
ทอดกฐินแล้วเนาะ วันที่28ทอดกฐินแล้วก่อนเที่ยงมั้งเนาะ
แล้วก่อนเที่ยง
แล้วก่อนเที่ยง คนก็หลายค่ะท่านผู้ชม มันก็มากันมากหน้าหลายตาอยู่ทางหลังเจ๊แดง ก็ขึ้น ถวายให้
ขา บ่คือเก่าแล้ว
โอ้สิมาเปิดประตูโชคประตูลาภให้มันเศร้าปวดขาบ่ฮะนี่
<laughs>
บ่
ให้ถือเลขบ่
บ่ฟื้นปวดขาบ่ได้ลงมาจักเที่ย
มันเป็นสังขาร
อ๋อ
เป็นอย่างนั้นเอาทำพิธีแล้วจึงเอา
บ่
เพิ่นได้เมื่อคืนนี่
เพิ่นได้มื้อคืนปู่อยู่วัดนี่
ปูอยู่วัด ปู เพิ่นรักษาอยู่ในนี่
อ๋อ
เรียกว่าให้จังหวัด
บ่
ผู้ถือกาแฟไหมเนี่ย กาแฟเขา
ค่ะท่านผู้ชมปู่ว่าสิมีตัวดีมื้อนี้
ถือไปพุ่นตัวมันสวย เฮ้ย
สิวงไว้ให้ตัวนี้บ่แม่นของปู่เด้อค่ะบ่แม่นเลขปู่เลขปู่เพิ่น เจ้าที่เจ้าทางบ่ค่ะปู่
งานเพิ่นอยู่นี่
อ๋อ เจ้าที่เจ้าทางที่อยู่นี่ที่ให้โชคกับปู่มาตลอดค่ะ
บอก เพิ่นงวด
เพิ่นสิให้มื้อนี้ซั่น
นี่ล่ะ
ก่อนเพิ่นเอากันเจ้าล่าง
นี่นะ
ค่ะ
เนาะเพิ่นบ่ใส่กัน
นี่นะ
อืม
เพิ่นเขียนให้ความเพิ่นวงกลมให้ความนะ
อ๋อ
ถ้าเพิ่นบอกมันมาเป็นตะบน
ส่วนมากเป็นตะบน เพิ่น
เพิ่นสิวงกลม
วันนึงเขามาจังหันเพิ่นก็ไปบิณฑบาตเพิ่นถิ่มเตะลง
บ่
หาเก่า เขาเมียบอกก็มีการยายแดงซุ่มมันมาเคยเจ้าของ
บ่ ปู่องค์ใดให้ถิ่มลงหาเก่า บ่
ปู่เฮา
ถูกแม่นบ่งวดนั้น
ก็ออกเตะ
ออกเป๊ะงวดนั้นติ
เจ้าของ
มันจะเป็นบนหรือเป็นล่าง
อ๋อค่ะปู่ เป็น4หรือเป็น1ค่ะปู่นี่
หนึ่ง
เป็น1 1 5เนาะ
เขียนหนึ่ง
ที่วงไว้ใหญ่ๆสิ
เพิ่นวงจังซี่
บ่เป็นเพิ่นวงจั่งซี้
เพิ่นวงจังซี่ เพิ่นเขียนนั่นแล้วเพิ่นก็วงกลมให้
อ๋อ
เพิ่นยังบ่ว่าได้ว่าล่างว่าบนเฮานี่จับ คันเพิ่นบอกที่นี่มันมักเป็นตะบน
15แล้วเพิ่นวงกลมให้พร้อมเนาะ
แม่น
ก็สิแปล
ล่างกับมื้อวันที่28กันยังว่าล่าง
เลขปู่
เม็ดเดียวไม่ต้องกลับวันที่20
ค่ะ เลขปู่40วันที่28เม็ดเดียววงไว้ให้บ่ต้องกลับ
บ่อันไล่สด
จ้าอัดคลิปค่ะอัดคลิปไปลงช่อง
อันนี้
เจ๊แดง
ผู้อยู่นี่เพิ่นเอาให้เพิ่นมาซองเบิ่ง
ค่ะ
สองคืนแรกกัน เพิ่นมาเบิ่งเลขซุ่มปล่อย ให้ญาติโยม
ค่ะ
ใส่มึงดูว่าซั่นปล่อยตัวใดให้กับเจ้าว่าซั่นมื้อที่แรก
ค่ะ
ปล่อยตัวใดให้กับเจ้า วันก็เลยเปิดให้เพิ่นเบิ่ง ก็เลยเปิดให้เพิ่นเบิ่งตัวนี้น่ะ
ค่ะ
เออนี่ล่ะอยู่ในโทร
มันเป็นคือเฮาบ่รับนี่น่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็เบิ่งแล้ว เพิ่นตัวมาแล้วก็เพิ่นว่าเออว่าซั่นว่าซั่นนี่ล่ะ
โอ้
ว่าซั่น
เพิ่นเอื้อแล้ว
บัดนี้เพิ่นก็กลับไป บัดคืนที่สองเพิ่นก็มาเบิ่งอีก เอามาเบิ่งใหม่มึงดูเลขสี่คู่ที่ให้เขาเจ้าไปแล้วว่าซั่น เพิ่นว่าเพิ่นสิเอาปากกามาว่าซั่นบ่ว่าเพิ่นสิวงให้
อืม ค่ะ
มันผู้ช่วยไล่นี่ผู้ย่างนี่เพิ่นได้ยะเพิ่นเลยขี่รถมาก่อนบางรถตี 3ตี 4เห็นไหม
<laughs> ค่ะ
ก็เลยยินเสียงรถเลยหูเมียก่อนเลยบ่ได้เห็นตัววงเพิ่นกำลังวง
เลยบ่ได้วงซ้ำติ โอ้ย อันนี้บ่ทันได้วงเด้อค่ะปู่เว้าสู่ฟังว่าปู่ใหญ่เพิ่นมาเพิ่นสิวงให้
บ่ทันได้วง
คนเข้ามาในวัดก่อนเพิ่นก็เลยบ่ได้วงมันเลยตื่นก่อน
อันนี้เพิ่นว่าสิเพิ่นสิวงให้เลขล่าง
ค่ะ
อันนี้ซุมนี้เลขล่างนี่
เลขล่างสิวงให้
เพิ่นว่าเพิ่นสิวงให้ก็เลยบ่ทันได้วง
พหัสมานำข่าวแล้วเห็นขีดเส้นใต้36แน่นอนโอ้ยโจทย์ขานกันเว้ากันอยู่ในใต้คลิป
แต่ว่าเฮาก็พิจารณาเอามันอาจจะเป็นก็ยังเล่าว่า
<laughs>
มันอาจจะเป็นก็เล่าว่านะ
เนาะอันได้ก็ซื้อไว้เบิดทั้ง4ตัวเพื่อความมั่นใจ
พิจารณา คันเฮาสังเกตเบิ่งมันก็สิรู้จักว่าสิวงตัวใดอยู่หั่นนะแต่ว่าที่แน่ๆเบิ่งถ้าเบิ่งวันที่28ตอน
อ๋อค่ะ
เฮ็ดพร้อมกันเดียวเฮ็ดให้กินโลด
ทอดถวายกฐินแล้ว
ค่ะ
จังสิวงกลมให้เม็ดเดียวไม่ต้องกลับล่างอย่างเดียวนะ
ย่างได้
ค่ะ อันนี้ก็
วงกลมก็ยังงวด38นะ
ค่ะ
งวด 38ก็วงกลม
แต่ว่าคัน
มั่นใจ
ก้นกวนหลายก็บ่มีสมาธิเด้
แต่ว่างวดนี้มันใจอยู่
เพิ่นได้แล้ว เป็นเลขสูตรเพิ่นมันเลขฝันแต่ว่าเลขฝันปู่ใหญ่สิวงกลมให้ตื่นก่อน
นี่
นอน
<laughs> คนกวน
งวดก่อนเฮาก็ให้4คู่แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
เฮาก็จังวงกลมจังซี่สิวงกลมแบบนี้ล่ะ
ค่ะ
งวดนี้ก็4คู่แต่ว่าเฮาบ่ได้วงกลมเลยว่าสิวงกลม
อืม
วันทอดกฐิน ถวายกฐินแล้วเฮาก็ วงกลมให้เขาเจ้า
อืม
ช่วงเช้า
แต่ว่าปู่ใหญ่เฮามาวงกลมตัวนี้เนาะเจ้าที่เพิ่นเนาะ
แม่นเจ้าที่เพิ่น
วงกลมให้ตัวนี้
เจ้าที่เพิ่นอยู่นี่เพิ่นมาวงกลมให้มื้อคืนนี่ เพิ่นรู้จักว่าสิทำมงคลอยู่นี่ล่ะ
อ๋อ โอ้สาธุค่ะท่านผู้ชม
ย่าน FC บ่ได้คือได้บ่
ขนคิงลุก <laughs> 15อย่าลืมกลับหาหนึ่งนำเด้อค่ะ
แต่ว่าเพิ่นให้ยามใดมันเป็นตาบน
หายามใดเป็นตะบน
แม่น
สาธุถือทั้งบนทั้งล่างเนาะ
ก็จังงวด 71 มันก็เป็นบนเนาะเพิ่นให้ 1771ให้
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นก็ฮัดมาเอา
โอ้1771ก็เลขเพิ่นบ่ค่ะ
เพิ่น
เลขเพิ่นบ่ 711น่ะ
แม่นงวด 6117นั่นเพิ่นก็ว่าเลขมันจะออก61เพิ่นว่า
โอ้
ไปเบิ่งในคลิปประหัด
ค่ะ <laughs>
<laughs> มันก็ออก6117งวดนั้น
สาธุ
มันเพิ่นเลยว่ามันสิออกอีกเพิ่นว่าก็ภูมิเพิ่นเด้
มา ค่ะ
ภูมิเพิ่นอยู่นี่ล่ะ มันเลขจะออกตัวเก่าเพิ่นว่า
ค่ะ
เอ้าออก17ตัวใดตัวเก่าเพิ่นว่า17โอ้ยออกแต่ตัวเก่าบ่เอาน้ำดอกเลยวาจั่งซี้
อืม ค่ะ
จนมาฮอดมื้อเลขสิออก เพิ่นก็เลยเขียนใส่กระดานให้5217
โอ
มันก็ออก517
้ อ๋อ
น่ะ บัดงวดต่อมาบ่ฝันบัดเพิ่นบ่มาบอกคันเพิ่นบ่บอกแปลว่าเพิ่นให้สองงวดแล้วก็เลยเน้น52บน
วันนั้นติ ค่ะ
มันก็ออก 25
อ๋อ ค่ะโอ
โอ้25 บนงวด
้ อ๋อแม่นอยู่งวดนั้นเข้ามาอยู่แต่ก็บ่ได้สนใจ <laughs> บ่มักเลยบ่ได้สนใจ
คนบ่มัก
พวกเอาใส่ในนี่เลย
เนาะ 5225นี่
นี่เลยตอนนี้
อันนี้เลขภูมิเจ้าที่อยู่ในวัดปู่เนาะค่ะเคยให้ถูกประจำเนาะแม่เนาะ
จ้า
เออ
ให้
ให้เพิ่นบอก
แม่เนี่ย
ประจำล่ะแต่ว่า
ถูกโลด
เนี่ย
ยายบ่ได้นี่นำเพิ่นจักเที่ย
แม่เพิ่นก็เคยเว้าอยู่ถิ่มเลขให้เนาะนี่คือเลขปู่ภูมิ เพิ่นอยู่
ภูมิเพิ่นนั่น
ภูมิดีเนาะค่ะปู่
ประตูบอกคือพามาเอาอันนี้ซั่นก็ปองห่วงตั้งแต่ซิดแต่เบ็ด
อืม ส่วนมากสิออกเป็นตะบนเด้อค่ะท่านผู้ชมเพิ่นว่าส่วนมากสิออกตะบน
บาดงวดนี้ก็
เพิ่น มักบอก
เอาแล้วล่ะวะ
ค่ะ บอกตะบนเอ้ารอวันที่30เอ้ยว่ารอวันที่28เพิ่นสิวงให้
งวดอันถวายกฐินเพิ่น
แต่สังเกตดีๆก็สิรู้ว่าวงตัวใด <laughs> ก็ส่ำกันกับบอกแล้วปู่แต่ว่าหั้นบ่ทันวงซื่อๆเนาะ นั่นค่ะท่านผู้ชมเนาะเอาเดี๋ยวจักหน่อยเพิ่นก็สิทำพิธีล่ะค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวทำพิธีปลุกเสก ไอ้ปู่ทวดกับเป็นพระศรีวลีที่พระหัตถ์เอาออกให้ท่านผู้ชมกับเพชรพารวยเนาะค่ะ เพชรพารวยสั่งจองกับเพชรพารวยและพระหัตถ์ได้เนาะค่ะ ปู่สิปลุกเสกมาแลงนี่ญาติโยมเพิ่นก็มาหลายหน้าหลายตาเอาท่านผู้ชมพิจารณาเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อ ยังบ่ทันคำคนสิบ่มาหลายดอก
อันนี้มีแต่ให้กับบ้าน
เนาะมีตั้งแต่ไทบ้านเพิ่นญาติพี่น้อง ตุ้มโฮมกันดีดีค่ะบ้านนี้ค่ะท่านผู้ชมกำลังเฮ็ดแนวกินสู่กันกิน เนาะ
คนบางคนก็
เอาท่านผู้ชมโชคดี ร่ำรวย
ร่วมกินผ้าแรง
ค่ะ <laughs> หอมผ้าแรง
ร่วมกันไม่ได้เกี่ยว
เฮ็ดแต่ใดเท่าใด
ปูเลี้ยง สิกินว่าแรงมื้อนี้แล้วจังสิเมีย
นี่
ค่ะ
โอ้นี่เฮ็ดแต่ใดเท่าใด ได้
บ่
ไปซื้อซีนไม่ลาบก็จะไปเฮ็ดเวียก
ค่ะ เลี้ยงญาติเลี้ยงพี่น้องไทบ้านเฮาเนาะ เออเอาท่านผู้ชม เป็นแนวทาง ฟังเบิ่งก็พอสิรู้แล้วตัวใดว่าเพิ่นสิวงเนาะค่ะท่านผู้ชม สังเกตดีๆเพิ่นว่าก็สิรู้ว่าวงตัวใดเอ้าท่านผู้ชมโชคดีร่ำรวยถูกหวยไปนำกันงวดวันที่1พฤศจิกายน2505อย่าลืม15เด้อค่ะเลขภูมิที่เพิ่นมาบอกเจ๊แดงดูดูแต่ว่าเจ๊แดงบ่ได้สนใจ แต่ว่าก็ถูกตลอดเนาะเลขภูมิเพิ่นมาบอกก็ได้มาฝัน เลขมาฝันมาเข้า เนาะค่ะ เอาท่านผู้ชมแค่นี้เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ